สวัสดีครับ ขอกราบสวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ผมนำพระสมเด็จ ของหลวงพ่อชอบ วัดสว่างอารมณ์ จังหวัดสุพรรณบุรี มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม เป็นพระสมเด็จ สามกษัตริย์ เงินทองนาคนะครับผม ความสวยสดงดงามของพระ เป็นยังไงบ้าง ผมจะพลิก ด้านหลังมาให้ท่าน ผู้ชมได้รับชม ความสวยงามของ พระรุ่นนี้นะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลัง ความสวยงามนะครับผม นี่ครับด้านหน้า เป็นพระสมเด็จ ของหลวงพ่อชอบ วัดสว่างอารมณ์นะครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับ ความสวยสดงดงามเนื้อสวยนะครับฟูขึ้นนะครับผม นี่ครับ ความสวยงามประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ หลวงพ่อชอบวัดสว่างอารมณ์เป็นพระสมเด็จ นะครับข้างหลังเป็นตานะครับผม เขียนข้างบนว่าวัดสว่างอารมณ์นะครับผมนี่ครับ ความสวยสดงดงามของพระ สมเด็จของหลวงพ่อชอบ วัดสว่างอารมณ์นำมาให้ท่านผู้ชม ทุกคนได้รับชมมีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้นะครับผม ครับ ความสวยสดงดงามก็ อยู่ประมาณนี้นะครับผม หลวงพ่อชอบวัดสว่างอารมณ์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม เนื้อสวยนะครับผมเป็นเนื้อ เป็นมีตะกรุด เงิน ทองนาคอะไรนี่นะครับผม เงินทองนาคนะครับผมตะกรุดนะครับผม ความสวยสดงดงามของพระสมเด็จนะครับผม นี่ครับเป็นเงินทองนาคนะครับผม นำมาฝากท่านผู้ชม ครับมีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้นะครับผม ครับใครมีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้ครับผม นำมาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้รับชมพร้อมๆกันนะครับผม ครับนี่ครับเหรียญหลังๆข้างบนวัดสว่างอารมณ์นะครับผม ความสวยงดงามก็อยู่ประมาณนี้ครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกคน มีความสุขมากๆคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับผม เจอกันอย่าลืมกดไลค์ ให้ด้วยนะครับผม ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับผม